นิทานเรื่องห่านกับไข่ทองคำ ชายชราผู้หนึ่งมีฐานะยากจนสมบัติทั้งหมดที่เขามีก็คือบ้านเก่าๆ หลังหนึ่งกับแม่ห่านอีกตัวหนึ่ง เท่านั้น แม่ห่านจะออกไข่วันละฟอง เพื่อให้เขานำไปขายที่ตลาดทุกวันอยู่มาวันหนึ่งแม่ห่านนึกสงสาร จึงออกไข่ทองคำฟองหนึ่งให้แก่ชายชราชายชราดีใจมาก รีบนำไข่ทองคำไปขายได้เงินมามากมาย และทำให้ฐานะดีขึ้น แต่ชายชรายังไม่พอใจเกิดความโลภอยากจะได้ไข่ทองคำหลายๆใบในคราวเดียวกัน ชายชราคิดว่าในท้องห่านต้องมีไข่ทองคำเหลืออยู่อีกมาก วันหนึ่ง เขาจึงแอบย่องเข้าไปในเล้าห่านแล้ว เอามีดที่เตรียมไว้ผ่าท้องห่านทันทีแต่อนิจจานอกจากจะไม่พบไข่ทองคำเลยสักใบในท้องห่านแล้ว แม่ห่านก็ต้องมาตายลงอีกนับแต่นั้นเป็นตันมาชายชราผู้โลภมาก ไม่มีทั้งห่านหรือแม้แต่ไข่ห่านสักใบให้นำไปขายอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนโลภไม่รู้ทันว่าความโลภนั้นเป็นภัยที่เกิดขึ้นภายในตัวเอง
อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ